สวัสดีครับสำหรับในวิดีโอนี้เป็นการเรียนการสอนเรื่องขององค์ประกอบของคลื่นครับ องค์ประกอบของคลื่นหมายความว่าไงมีกี่ประเภทครับมีอะไรบ้างเราไปดูกันนะครับ สำหรับองค์ประกอบของคลื่นนะครับประกอบไปด้วยครับ 1. สันคลื่น 2. ท้องคลื่น 3. แอมพลิจูด 4. ความยาวคลื่น 5. ความถี่ 6. คาบและก็สุดท้าย 7 ก็คือความเร็วของคลื่นครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแต่ละองค์ประกอบเนี่ยหมายความว่ายังไงแล้วก็อธิบายได้ว่ายังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับ จากองค์ประกอบของคลื่นครับ1และ2สันคลื่นและท้องคลื่นนะครับจะเป็นการบอกตำแหน่งของคลื่นซึ่งเป็นองค์ประกอบในภาพรวมเดียวกันฉะนั้นครูจะอธิบาย2คำนี้ไปด้วยกันเลยนะครับถ้าให้กราฟคลื่นมาอย่างที่เราเห็นในภาพนี้ครับในกราฟเนี่ยนะครับแกนตั้งหรือแกน y จะเป็นแกนของการกระจัดครับส่วนแกนนอนหรือแกน x เนี่ยนะครับจะเป็นแกนของระยะทางของคลื่นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราพิจารณาตามภาพนี้แล้วนักเรียนสังเกตว่าระยะกระจัดสูงสุดของคลื่นครับหรือว่าตำแหน่งบนสุดของคลื่นเนี่ยนะครับเราจะเรียกตำแหน่งตรงจุดนี้ว่าเป็นตำแหน่งของสันคลื่นครับส่วนตำแหน่งที่เราเห็นจากภาพนะครับที่มีตำแหน่ง อยู่ด้านล่างสุดนะครับหรือเป็นการกระจัดอยู่อีกด้านหนึ่งของแกนกราฟนะครับตำแหน่งนี้ที่อยู่ล่างสุดเราจะเรียกว่าเป็นตำแหน่งของท้องคลื่นครับฉะนั้นสรุปว่าตำแหน่งของสันคลื่นคือเป็นตำแหน่งสูงสุดของกราฟนะครับและก็ตำแหน่งท้องคลื่นคือเป็นตำแหน่งที่เป็นด้านล่างสุดของกราฟนะครับบนสุดกับล่างสุดนะฮะนั่นคือเป็นตำแหน่งสันคลื่นและท้องคลื่นครับ องค์ประกอบต่อไปครับคือ amplitude ครับ amplitude ก็คือเป็นการวัดระยะกระจัดของคลื่นจากตำแหน่งสมดุลขึ้นมายังตำแหน่งสูงสุดของกราฟครับซึ่งระยะตรงนี้เราเรียกว่าเป็นค่าของ amplitude ครับถ้าเราสังเกตว่าก่อนหน้านี้สันคลื่นคือเป็นการบอกตำแหน่งบนสุดของคลื่นใช่ไหมเอ่ยและท้องคลื่นเป็นการบอกตำแหน่งล่างสุดของคลื่นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการหาค่า amplitude คืออาจจะวัดจากแนวสมดุลไปยังสันคลื่นก็ได้หรือวัดจากแนวสมดุลลงมายังท้องคลื่นก็ได้ครับค่าที่ได้ออกมาจะมีค่าเหมือนกันคือเท่ากันนะครับแต่อาจจะเป็นการวัดคนละด้านนะฮะ เราสามารถบอกได้ว่า amplitude เนี่ยนะครับเป็นการบ่งบอกถึงค่าของพลังงานของคลื่นก็ได้ครับ ซึ่งถ้าคลื่นมีพลังงานเยอะนะครับแสดงว่า amplitude มันก็จะมีค่าสูงขึ้นไปเยอะตามไปด้วยนะครับหรือว่าถ้าคลื่นนั้นมีพลังงานน้อย amplitude ของคลื่นก็จะน้อยตามไปด้วยนะครับนั่นคือเป็นค่าของ amplitude ครับ องค์ประกอบต่อไปครับคือความยาวคลื่นครับก่อนอื่นนักเรียนสังเกตกราฟรูปนี้ก่อนครับนั่นคือเป็นกราฟของคลื่น1รอบครับ1รอบหรือ1ลูกก็ได้นะครับ การวัดความยาวของคลื่น1รอบนะครับนั่นคือเป็นการหาขนาดของความยาวคลื่นครับ ความยาวคลื่นคือเป็นการวัดขนาดของคลื่นเพียง1รอบเท่านั้นนะครับถ้าเราสังเกตว่าในรูปคลื่นเนี่ยมีจำนวนคลื่นเยอะๆไม่เหมือนกับในภาพนะครับอาจจะเป็นคลื่นที่มีจำนวนเยอะๆเราสามารถวัดจากตำแหน่งสันคลื่นถึงสันคลื่นลูกถัดไปก็ได้นะครับเป็นลูกที่ติดกันนะฮะ จากสันคลื่นถึงสันคลื่นลูกติดกันก็ได้นะครับหรือจะวัดจากตำแหน่งท้องคลื่นถึงตำแหน่งท้องคลื่นของลูกถัดไปก็ได้นะครับนั่นคือเป็นการวัดแค่1รอบเหมือนกันนะครับความยาวคลื่นเนี่ยนะครับเราใช้สัญลักษณ์เป็นแลมด้าครับ แลมด้าก็คือเป็นสัญลักษณ์แทนคำว่าความยาวคลื่นนะครับ องค์ประกอบต่อไปคือความถี่ครับความถี่คือเป็นการนับจำนวนรอบเทียบกับเวลาครับว่าคลื่นได้กี่รอบภายใน1วินาทีนั่นคือเป็นการเทียบกับเวลานะครับอย่างในภาพที่เราเห็นตอนนี้คลื่นมีอยู่2รอบ ใช้เวลาในการเคลื่อนที่สังเกตจากภาพครับเวลาที่ใช้คือ8วินาทีอัน2รอบใช้เวลา8วินาทีถ้าต้องการแค่เทียบแค่วินาทีเดียวคลื่นจะได้กี่รอบนะครับเพราะนั้นการเทียบตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นการหารกันระหว่างจำนวนรอบกับเวลานะครับนั่นคือ2หารกับ8ผลที่ได้ก็คือได้เท่ากับ 0.25 เพราะนั้น การหาความถี่คือเป็นการ หารระหว่างจำนวนรอบกับเวลาก็ได้นะครับซึ่งหน่วยที่ได้ออกมาคือเป็นรอบต่อวินาทีหรือเราเรียกหน่วยนี้ได้อีกอย่างหนึ่งว่าเป็นเฮิร์ตซ์ครับทั้งความถี่จะมีหน่วยเป็นรอบต่อวินาทีหรือใช้เฮิร์ตซ์ก็ได้นะครับนั่นคือความถี่ครับ จากกราฟที่เราเห็นตอนนี้ครับเป็นการเปรียบเทียบความถี่ของคลื่น2คลื่นครับ ซึ่งในภาพแรกด้านบนนะครับจะมีจำนวนของลูกคลื่นน้อยกว่าหรือมีจำนวนรอบน้อยกว่าด้านล่างถูกไหมครับถ้าเรานับรอบนะครับภาพกราฟด้านบนจะนับได้ทั้งหมด2รอบข้างล่างจะนับได้ทั้งหมด4รอบด้วยกัน เพราะฉะนั้น ภายในช่วงเวลาที่เท่ากันนะครับความถี่ของคลื่นด้านล่างเนี่ยมีค่าเยอะกว่านะครับความถี่ของคลื่นด้านล่างมีค่าเยอะกว่านะครับแต่เรียนสังเกตว่าถ้าเราวัดความยาวคลื่น ด้านบนครับรูปด้านบนกราฟด้านบนเนี่ยนะครับมันจะได้ความยาวคลื่นที่เยอะกว่ากราฟด้านล่างเพราะฉะนั้นความถี่กับความยาวคลื่นเนี่ยมีค่าสวนกลับกันอยู่นะครับถ้า คลื่นมีความถี่เยอะเราจะวัดความยาวคลื่นได้น้อย นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคลื่นมีความถี่น้อยนะครับเราจะวัดความยาวคลื่นได้เยอะ นะครับนั่นคือเป็นการเปรียบเทียบระหว่างความถี่กับความยาวคลื่นองค์ประกอบต่อไปครับคือคาบครับ คาบก็คือเป็นการหาเวลาเทียบกับจำนวนรอบครับว่า คลื่นหนึ่งรอบใช้เวลาในการเคลื่อนที่กี่วินาที อย่างในตัวอย่างในภาพครับตอนนี้คลื่นใช้เวลา8วินาที เคลื่อนที่ได้2รอบ เพราะฉะนั้นถ้าคลื่นใช้เวลาเคลื่อนที่แค่รอบเดียว จะใช้เวลาแค่ 4 วินาทีครับ ซึ่งผลตรงนี้เราอาจจะหาค่าได้จาก เวลาหารด้วยจำนวนรอบก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเวลาจากกราฟที่เราเห็นก็คือเป็น 8 วินาที หารกับคลื่นจำนวน 2 รอบ 8 หาร 2 ก็เหลือ 4 วินาทีครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือคาบของคลื่นครับ คาบเนี่ยนะครับเราใช้สัญลักษณ์เป็นตัว T พิมพ์ใหญ่ครับตัว T พิมพ์ใหญ่นะครับ นั่นคือคาบและความถี่เราสามารถเปรียบเทียบกันได้ว่ามีค่าสวนกลับกัน นั่นหมายความว่าถ้าคาบเยอะแสดงว่าความถี่น้อย ถ้าคาบน้อยความถี่ก็จะมาก นั่นคือเป็นค่าสวนกลับกัน หรือเราสามารถหาในรูปแบบของสมการได้ว่า T เท่ากับอัตราส่วนของ 1 ส่วน F หรือว่าคาบเท่ากับ 1 ส่วนความถี่นั่นเอง และองค์ประกอบสุดท้ายครับคือเป็นความเร็วของคลื่นครับ เราสามารถหาความเร็วของคลื่นได้จากการเทียบของระยะทางกับเวลานะครับ หรืออัตราส่วนของระยะทางส่วนเวลา ถ้าคลื่นบอกระยะทางมาให้ แล้วก็บอกว่าเวลาในการเคลื่อนที่มาเท่าไหร่ เราสามารถตั้งหารกันได้เลยครับ ระยะทางต่อเวลา โดยที่ถ้าระยะทางนี้เป็นระยะทางของคลื่น1รอบ นั่นคือเป็นค่าของความยาวคลื่นถูกไหมครับ คลื่น1รอบคือเป็นค่าของความยาวคลื่นเนาะ และเราสามารถนำมาหารกับเวลาของคลื่นที่เคลื่อนที่ได้1รอบก็คือเป็นค่าของคาบ เพราะฉะนั้น ความเร็วของคลื่นจะหาได้จาก ความยาวคลื่นหารด้วยคาบก็ได้นะครับ และอีกทางหนึ่งครับ เรารู้ว่าคาบกับความถี่มันสวนกลับกันถูกไหมครับ เราสามารถหาคาบได้จากอัตราส่วนของ1ส่วนความถี่ใช่ไหมครับ หรือว่าความถี่เท่ากับ1ส่วนคาบ เพราะฉะนั้นเราบอกได้ว่าความเร็วตรงนี้ก็สามารถหาได้จากผลคูณของความถี่กับ ความยาวคลื่นก็ได้นะครับ